สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็หัวเช้าพาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวอยู่ที่ตลาดบ้านคำเตยนะครับนะ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของงัวอยู่นะครับนะ จะได้สอบถามราคาให้แฟนเพจแฟนคลับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ นะครับเป็นงัวสาวสำน้อยหายไปไหนก็ครับนี่
นี่อยากสักแปด
อยากสาวแปดนะครับเนาะเมื่อถึงสามหมื่นนะครับเนาะ ส่วนมากผมจะย่อไปถามส่วนมากกันสีแดงๆอย่างเข้มนะนี่แต่มีแต่หลักสามเนาะครับเนาะ สามเมตรสามสองอยู่ในเกณฑ์นี่นะครับ น้องผู้นี้เป็นราคาพอฟังอยู่นะครับเนาะเอามาจะโตครับมันนี่
นี่ตัวนี้ครับ
อ่ะตอนนี้หลายไปไหนแล้วครับ
อยากเข้าหาครับ
อยากเสาหานั่นนะครับแห่งราคา ราคาพอฟังนะครับเนาะราคาพอเอานะครับเนาะ เป็นในห้อยรุ่นไม้ไฟแห้งครับผม เบิ้งรอบๆตัวเลยครับเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรในห้อยคนไห้นะครับเด้อ เนี่ยครับงวดราคาหลัก สองกัวครับผมทั้งสองตัวนะครับเนาะ สองเจ็ดสองแปดสองห้าครับผมแต่ว่าต่อรองในห้อยคนเนคนใดคือเก่าเด้อครับเด้อ ราคานี่ก็ต่อรองได้ทุกคนนะครับผม เลือกกินเลือกใส่นะครับเด้อ จังถักมาโทรมาหาในห้อยคนเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรคนให้นะครับเนาะเมื่อสาวสาวน้อยก็คือจะไม่ถามอย่างมากมายเนาะครับเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลละครับเมื่อสาวเนาะครับเนาะ เป็นมากสมมติสาวยอถามมาก็สิมีแต่หลักสามนะครับซ้ำนี่ แต่นี่เพิ่นบ่ถึงสามก็
คุณคุณอีกแม่นอีกอยู่พอหลายตัวอยู่
โอ้ตัวใดเนี่ยครับ
ตอนนี้มัน
เออมันนั่นแม่ลูกบอกครับเขาจังไหนเนาะ
มันครับมันเดียว
มันเดียว
ครับ
ครับผม
มันลูกก็แยกไว้แล้วครับ
ลูกแยกไปแล้วนะครับเนาะ เป็นแยกลูกไปนะครับเนาะแม่มันเนี่ย ประกันท้องเนาะครับเนาะ
งานประกันทองไม่คิดไม่ใบไม่ลอยครับ
มีใบมีหลอดให้
จริงเลยครับ
ครับผมสติงเดย์นะครับเนาะยืนยันมีใบมีหลอดหัวเจียวรับประกันให้นะครับเนาะในห้อยคนนี้ใบมีหลอดให้ครับผม แล้วสี่ลูกสองนี่นะครับอยู่ในเกณฑ์นี่นะครับเนาะสองบ่เกินสาม สาวนั่นแม่นไหมครับสาวนั่น
แม่นครับแม่น
เอาแม่ท้องนี่หลายเป็นได้กว่าครับ
ตรงนี้ได้สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพันนะครับเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองครับสามหมื่นสองพัน ในห้อยเพิ่นเปิดไว้แห้งถือครับผม สาวนี่นะครับ
ซื้อไปตรวจเอาซื้อไปตรวจเอา สามพันครับ นั่นแพทย์ว่าเรามาซื้อเอาไปตรวจ
เท่าสองเท่าสาม
ครับ
ครับ
จะได้สามเออสองสองครับตัวนี้
ครับผม เท่าสองนะครับเนาะอ่ะ
อันนี้สองหก
เนี่ยหน้าหนานี่ครับหลายพันเด็ดละ
อันนี้อยากได้หก สองหมื่นหก
โอ้สองหมื่นหกว่าหน้าหนาก็ ราคาก็บ่ถึงสามนะครับเนาะในห้อยผู้นี้นะครับเนาะ
มีมีมียังไงครับมี สะดือ
โอ้ยครับ
กระเบื้องครับที่ไหน
ผมว่าเป็นอย่างเนื้อเท่านั้นนึง
ครับผมบอกกันเลยก็ว่าบ่บอก
อ๋ออ๋อครับ ว่าเป็นอย่างนะครับนั่นแทบบ่เห็นเลยนะครับเนาะ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นนี่เหลือกินเหลือใส่ครับผม เปิดไว้ซาวหกก็สั่นในห้อยเพิ่นมีงัวหลายตัวนะครับเด้อ
นี่ตอนนี้พ่อมึงว่าแม่ลูก
แม่ลูกเอ๋อไล่เป็นได้หรอครับเนี่ย
เด็กด้วยสะเก็ดครับ
อยากได้ในห้อยเพิ่นอยากซาวเจ็ดนะครับเด้อ
ต่อรอง
แม่ลูกลูกแม่ต่อรองได้คือเก่าสั่นในห้อยเพิ่นว่า ราคา ย่อมเยาแล้วบ่พอนะครับเนาะต่อรองได้อีกต่างหากในห้อยเพิ่นว่านี่นะครับ เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ งัวเพิ่นหลายตัว อ่ะพิกัดบ้านอยู่ในห้อยอยู่ทางไหนก็ครับ
กุชุ่มครับยโสครับ
อำเภอกระชุมนี่เนาะ
ครับผมยโสนี่แหละ
อ๋ออยู่บ้านหยังเนี่ย
ข้าวมังนามครับตำบลน้องแนว
คำพนามอ๋อ ตำบลหนองแหนเนาะครับเนาะ นะยังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดหกศูนย์หก
เจ็ดหกศูนย์หกตัวนี้แม่นว่าหน่อยๆน้องเขาเจ้าเนาะ
บอแมนครับเขาเจ้า
ยังทักมาโทรมานะครับเด้อ ในห้อยเพิ่นมีงัวหลายตัว แต่แม่นี่ครับ ถ้ามักหน้าหนากับแม่นี่นะครับเด้อ ความหนาความย่นความย่อนบ่เป็นสองรองตัวได้ครับเนี่ย หนาเป็นหนาหูอีกต่างหาก
ว่าทับเราได้พ่อสามเดือนแล้วได้เขาเจ้าของเขาจะว่า แต่ว่าผมไม่ได้ตรวจอยู่
ทับ ทับสามเดือนแล้ว
เขาจะว่าทับสามเดือนแล้วจะว่า
อืมโอ้
ผมไม่ได้ตรวจมึงอยู่
กี่เล็บกี่เท่าเหลือกินได้ใส่นะครับเด้อ
มีมึงเดียวเหรอครับ
ครับ ถ้าอยากซื้อหนึ่งได้สองก็มีนะครับเนาะซื้อสองได้สองก็มีแม่ลูก นี่ครับซื้อหนึ่งได้สองกับแม่นี่นะครับเด้อราคาก็ย่อมเยา ยังโทรหาในห้อยเพิ่นเบอร์โทรก็ที่ขอให้นะครับนะครับเด้อ โอ้
เฮ้ยอย่าเครื่องเดียว ก็ดมนี้มันเป็นอย่างงี้ฮะนี่
เริ่มมีแสงแดดออกครับ ก็จะขยับขยับมากลางกลางตลาดจักหน่อยนะครับเนาะมีแสงแดดละ คงไปนะครับ ห้อยห้อย หลายไปไหนแม่นี่
สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นห้าร้อยท่องแล้วบ่
ท้อง
ท่องเนาะครับเนาะ
ที่ใบที่สอง
ซื้อหนึ่งได้สอง
บ่ตัวพี่ใบใบตัวพี่ตัวนี้เขาว่าเขาสมตัวออกจากตลาดนี่
อ๋อมีมาสองแม่บ่
นี่สามเนี่ยก็พอหน่อยอยู่ตัวนึง
อืม เป็นมีงัวมาสามตัวแล้วครับเด้อ มีงัวสมไปแล้วท้องแล้วสามเออสองตัว นะครับแม่นี่หลายพันเด้อครับแม่นี่
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้า
ตัวนี้ได้สี่เดือนสี่เดือนกว่า
สี่เดือนนะครับแม่นี่ งัวไทยกลางเขาครับ ซื้อหนึ่งได้สองนะครับนะ แม่นั่นก็ซื้อหนึ่งได้สองไทยกลางคือกันครับผม ไทยกลางไปหาเงี้ยเนาะครับเนาะนี่กลางคักๆนี่ กลางของแท้เลยเนาะครับเนาะแล้วนี่ เอา แล้วสาวนั่นไหลไปได้หรอครับสาวนี่
ตอนนี้หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าในห้อยผู้นี้เพิ่นก็ราคาย่อมเยานะครับเนาะหมื่นห้าพันห้าสั่นครับ
หมื่นห้าพันห้า
ขึ้นมาอยากได้ก็จัง ถักมาโทรมาจังต่อรองในห้อยเพิ่นเอาเด้อครับเนาะ มีสามตัว
บ่
แม่ท้องสองตัวนี้ครับผม นี่นะครับแม่หนึ่งนี่แม่หนึ่ง
สี่พัน
เพิ่นรับประกันท้องเด้อครับเนาะในห้อยเพิ่นรับประกันท้องเนาะครับเนาะ ฮะ
มีแต่ว่ามันจ่อย
เบอร์มาไว้นะครับในห้อย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
ห้าสี่หกแปด
ห้าสี่หกแปดนี่ครับงัวทองทั้งสองตัวนะครับเนาะ แค่คันมักสาวกับนี่แหละครับสาวนี่นะครับนะ
ลูกลูก สามพันเจ็ด
อ๋อ ของเจ้าบ่
วางไปวุ่น
บ่มีมาบ่มันนี่
วุ่นนี่วุ่นนี่มา
ว่า มาหาเอา
เข้าผมยังว่าสิทายเด้
เนี่ย มาเบิ่งงัวแม่ลูกกันครับ แม่ลูกลูกแม่
เป็นไรลูกนาย
ลูกไปทางพุ่นบ่ตัวนี้คมนี่บ่
แม่คมนี่
โอ้ของกับฟังทางพุ่นเนาะ
เป็นไรลูกไหม
อ๋อมาเลยครับงัวแม่ลูกลูกแม่ หลายปานนี้นะครับ เพิ่นเปิดไว้ย่อมเยานะครับเนาะ เน้นว่าย่อมเยานะครับเนาะสี่หมื่นสามพันครับงัวแม่ลูกลูกแม่ คมนี่ แม่ก็แดงๆเข้มๆนะครับ ลูกก็เข้มๆแดงๆนะครับลูกคนก็ได้ นี่นะครับเนาะ
กันขาให้ผม
ประกันขาให้พร้อมนะครับเนาะ รับประกันขาทกขาถอนให้ครับ หางดงหางดอก ในห้อยเพิ่นรับประกันนะครับเนาะเอามาคมเดียวครับในห้อยมันเนี่ย
ผมเดียวครับ
เพิ่นมีมาคมเดียวนะครับเด้อ
อืมอืมแม่นครับ
มันนี่ เพิ่นมาอยากได้ก็จังถักมาโทรมาเพิ่นเปิดไว้ย่อมเย้าย่อมเย้าอยู่นะครับเด้อ
สี่สาม
ครับผมสี่สาม สี่หมื่นสามพันนะครับเนาะ งัวที่บ่เกินลูกสองนะครับผมนี่
ลูกแรก
ลูกแรกซ้ำนะครับเนาะ
แม่นครับ
ในเกณฑ์นี้ครับผม
ครับ
หัวนมเพิ่นก็ยังมันย้อนไหลอยู่ครับผมยัง
แม่ทับได้เดือนกว่าเลย
ฮะแม่ทับแล้วโอ้ก็ย้อนลูกเพิ่นบ่อันปันใดเนาะ
แม่ทับได้เดือนกว่า แม่นครับ
น้ำนม งัวโครงสร้างไงแต่ว่าผสมเร็ว
ทับได้เดือนกว่า
หายากอยู่ด้วยครับเนาะ ก็มาพอพอดีครับอยู่ตลาดคำเตย
หัวปีท้ายปีงองอหัวปีท้ายปีนะงอ
แนวนี้ก็สิส่วนมากก็สิได้ลูกหัวปีท้ายปีครับแนวนี้
เพราะว่า
แม่ลูกลูกแม่สายพันธุ์เป็นเตาไว้อยู่นะครับเด้อ
ลูกมันนี่ มันทายทายได้เดือนกว่าแล้วหรอวะ
เน้นย้ำว่าเป็นตะเลี่ยงครับผม
แดงเข้ม โอ้ยผมห้องสี่หาละลงมาสี่สองมาได้บานเพิ่นก็ให้อยู่สามแปดสามเก้าผมว่าเดี๋ยวเต็มเต็มบอก ผู้ฟังรถตาม
โอ้เป็นเดานะครับเด้อว่าแม่ลูกคมนี่ อ๋อ ขึ้นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับเด้อ เพิ่นเปิดไว้ราคาพอฟังอยู่ครับเนี่ย
สี่หนึ่งแปด
ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งแปด
สี่ห้า
สี่ห้า
เอ้ยสี่หกเจ็ดแปด
สี่หกเจ็ดแปด
ครับสี่หก
ครับผม จังหักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับนะ เพิ่นเปิดไว้ย่อมเยาเบิดเท่านั้นครับทั้งย่อมเยา
ยอมเยา
แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกต่างหากเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในเยาไก่ประเภทเฉดสีนี่แดงเป็นแดงครับผมเข้มเป็นเข้มนะครับเด้อ แต่ก่อนนี่บ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดหมื่นครับผม
ว้ายเจ็ด
เจ็ดแปดหมื่นมีแล้วนะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็จะเป็นงัวเขากึ่งเขาบี้เขาลุ้นนะครับใช่นี่มาอยู่บ่ในห้อยมันนี่
มีแต่หัวผูครับมันบ่ได้มี
เน้นมาแต่สายเนื้อเนาะครับเนาะมื่อนี้ ในห้อยเพิ่นเน้นสายเนื้อครับผม เอาเบิ่งทางนี้กันครับ มากำฟังทางนี้กัน วากิวครับนี่ วากิว หัวคมก็มีอยู่ครับ อ๋อสาวนี่หลายปานใดเหรอครับเนี่ย
อันนี้ตัวนี้หมื่นหกพันห้าจ้ะ
หมื่นหกพันห้า
จ้ะ
อ๋อถัดกันมานะครับตัวนั้นหลายไปเลย
ตัวนั้นหมื่นห้า
ตัวนี้หมื่นห้า
แม่นอีดำนั่นแปดพันหมื่นแปด
ตัวดำๆหมื่นแปดนะครับนะแมวมาเบิ่งแม่ลูกนะครับ
โอ้แม่ลูก
แม่นบ่แม่นของเจ้าบ่
ของของของหันพ่อเนี่ยของพ่อหลานนี่ล่ะ
อ๋อบ่อ๋อ
แม่น
แม่ลูกนี่หลายปานใดนะครับแม่ลูก
อยากได้ซ่องค่ะ
ครับผมถัดมาแล้วครับตัวนี้นะ
นี่อยากได้เชื่อมกันนั่นล่ะ
ซ้ำกันเนาะครับเนาะ
แม่เพราะว่ามันอ่านเนื้อได้นะเพราะว่า ยางยางค่ะเป็นอย่างมันมันเห็นคือ
ครับ แม่นี่สมแล้วไม่ได้บ่เนาะ
บ่แม่แม่มันเป็นแม่มัน
อ๋อแม่มันเนาะครับเนาะเป็นงูเนื้อนะครับเด้อ
เพราะว่าซื้อมาก็สิอ่านเนื้อน่ะนะบ่ได้ว่าอ่านว่ามันท้องมันหยัง
หางหอยมันตรงไปจ้ะ ครับครับ อ๋อ ตีเป็นงัวอัน เนื้อเลยเนาะครับเนาะ ทองมาทองไปเช็คเอาเองราคาย่อมเยานะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ต้องฟังทางนี้เนาะครับเนาะแม่ กัดนั่นก็ม้วนๆกัดครับวากิว
ค่ะลดได้ต่อได้จ้า อยู่ใกล้ๆก็สิส่งให้
สายเนื้อสายวากิว เนาะครับเนาะ ใกล้ๆขันใกล้ก็ส่งให้ฟรีนะครับเนาะคนบ่เงินเนาะครับเนาะ ครับผมเอาไม้เจ้าโตครับทั้งหมดมานี่
ก็ซ้ำนี่แหละ
อ๋อนี่นะครับ สาม สี่
ห้าหก
ห้าหกตัวห้าหกตัวนะครับเนาะ แต่ว่าแนวเป็นดาวกับแม่ลูกนี่นะครับแจกจ่ายลูกดีอยู่หัวลูกแรกความนะครับเด้อ
โลกงามอยู่
ครับผมราคาย่อมเยาความเนาะครับเนาะ
ได้จ้ะ
จังจังถักมาโทรมาเน้นย้ำว่างัวเพิ่นหลายตัวนะครับเด้อ
<laughs> ว่าหลายตัว
คอกนี่นะครับเนาะงัวหลายตัวมักแบบใดก็จังถักมาโทรมาหาเพิ่น มักแม่ลูกหรือมักแม่สาวสาวซ้ำน้อยก็มีนะครับเนาะงัวเพิ่นหลายตัวเนาะครับเนาะ เอาครับฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
เจ็ดสองหนึ่งเก้า
เจ็ดสองหนึ่งเก้าครับผมจังถักมาโทรมาหานางหอยเพิ่นนะครับเนาะโยมเพิ่นกุชุมน้ำกันนี่แหละครับผม
จ้ะ ค่ะ
อ่าครับมันมันครับ นี่จะย่อมเย้าย่อมเย้านะครับเด้อของเพิ่นมัน